อัลบั้มแรกของ CGM48 หลังจากออกซิงเกิลมาแล้ว 3 ซิงเกิล อย่างเชียงใหม่ 106 Melon Juice และมะลิ ซึ่ง CGM48 ก็เลือกเพลงจาก AKB48 ซึ่งเป็นครั้งแรกที่นำเพลงหลักของ AKB48 มาใช้ นั่นก็คือเพลง eien Pressure โดยมีเซมัสึจำนวน 16 คนได้แก่ มามิง ออม พิม แองเจิล พัน ฟอร์จูน นีนี่ เหมย คณิง ปิง ซิตา ไข่หวาน ปริมะ โดยก็มีเซมัสึครั้งแรกเช่นกัน นั่นก็ได้แก่เคียร่าและเจเจ โดยสุดท้ายนั้นคนที่ได้เป็น center นั่นก็คือแชมพู ด้านอิสุตะลีนะ ผู้เป็นชิไฮนินที่ไม่ได้อยู่ในเซมัสึของเพลงนี้ ก็ได้กล่าวถึงเหตุผลในการเลือกเพลงนี้ว่า ที่เลือก eien Pressure เพราะว่าเพลงนี้พูดถึงความกดดัน ที่ผ่านมา CGM48 ได้ปล่อยซิงเกิลแรก ซิงเกิล 2 และซิงเกิลที่ 3 ซึ่งเป็นเพลงมะลิ โดยเป็นเพลง original เพลงแรกของพวกเธอ และเป็นเพลงที่น่าจะรู้สึกกดดันมากๆ แล้วตอนซิงเกิลที่ 3 นั้นก็ทำให้คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับ ได้รู้จักพวกเธอ CGM48 มากขึ้น ก็เลยดีใจที่มีคนติดตามพวกเธอมากขึ้น แต่ก็มีความกดดันด้วยว่าทุกคนจะยังเชียร์พวกเธออยู่เสมอไหม ลีนะก็เลยเลือกเพลง eien Pressure มาเป็นซิงเกิลอัลบั้มแรกของ CGM48 โดยเพลง eien Pressure นั้น ทาง 48 กรุ๊ปวงน้องนอกประเทศนั้นก็มีอยู่ 2 วงที่เคยทำมาก่อนแล้ว นั่นก็คือ JKT48 ที่เคยเลือกมาเป็นเพลงรองของซิงเกิลที่ 8
Aku dipandang pressure karena tak biasa.
และ SNH48 ที่เคยเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงรองในซิงเกิลที่ 7 ของพวกเธอ
不相信你对我执着的爱，这感觉。
ซึ่งทาง AKB นั้นเพลง eien Pressure เป็นเพลงหลักซิงเกิลที่ 29 ของ AKB48 ที่ออกวางจำหน่ายในปี 2012 ซึ่งเป็นซิงเกิลมาจากงาน Janken Tournament หรือการแข่งขันเป่ายิงฉุบครั้งที่ 3 แม้จะเป็นการแข่งขันที่แข่งวัดดวง แต่ก็มี member ที่เป็นที่รู้จักอยู่หลายคนอยู่ในเซมัสึอย่างเช่น อิตาโนะโทโมมิ คาชิวากิยูกิ ชิโนดะมาริโกะ และโยโกยามะยุย โดย center ของเพลงนี้ในเวอร์ชันญี่ปุ่นก็คือชิมาสกิฮารุกะ หรือพารุรุ ชิโอไทโยผู้เย็นชาในตอนนั้น
見つめられたらプレッシャー愛にな
ซึ่งเพลงนี้เนื้อเพลงจะกล่าวถึงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกสารภาพรัก ความรักที่เขาสารภาพนั้นมันทำให้เธอนั้นกดดัน คิดไปต่างๆนานาถึงผู้หญิงในอุดมคติของเขา เธอคิดว่าตอนนี้จะเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ดังนั้นอย่าคาดหวังกับเธอมากเลย ซึ่งตามที่กล่าวมา eien Pressure เป็นเพลงที่มี character ของผู้หญิงที่เขินอาย คิดมากและไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ซึ่งตามความคิดเห็นของแฟนๆ CGM นั้นก็กล่าวว่าเหมาะกับแชมพูจริงๆ ซึ่งเพลงที่พารุรุเป็น center ทั้ง 4 เพลงนั้น ดูแล้วเพลง eien Pressure นั้นก็ดูจะเป็นเพลงที่มีความหมายที่เข้ากับเธอมากที่สุด eien Pressure หรือความกดดันชั่วนิรันดร์นั้น เป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกละมุนละไม ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะชอบเพลงนี้ หลังจากที่ CGM48 ได้กระแสตอบรับอย่างดีกับเพลงมะลิที่เป็น original เพลงแรก ซึ่งอย่างที่ลีนะบอกไว้ในทางกลับกันมันก็สร้างความกดดันให้กับพวกเธอ ว่าแฟนๆที่ติดตามพวกเธอจากซิงเกิลที่ผ่านมา จะติดตามพวกเธอต่อหรือไม่ ถ้าลองมองว่าในเพลง eien Pressure นั้น แฟนๆก็เหมือนผู้ชายที่บอกรักผู้หญิง นั่นก็คือ CGM48 แต่ความรักนั้นอาจจะทำให้เกิดแรงกดดัน ถึงอย่างนั้นก็เหมือนช่วงสุดท้ายของเพลงที่กล่าวว่า เพราะพวกเธอรักคุณมากจริงๆ
愛は永遠プレッシャー見つめられたらプレッシャー愛になれてないから。